ครับพี่น้องฟังเลยเนาะ สบายดีครับพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่อ้อมเซโนคือเก่าอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่อ้อมมาอยู่ที่ ท่าเรือท่าช้างเนาะมาอัปเดตได้ยินว่าเพิ่นเปลี่ยนอ่าประตูพระราชวังเนาะหรือว่าประตูวัดพระแก้วที่เข้ามาใหม่ครับ <laughs> เปลี่ยนเข้ามาใหม่ว่าซั่นเปลี่ยนทางเข้าใหม่เนาะ น่าจะเปลี่ยนมาทางนี้แหละแต่บ่อ้อมสังเกตดูเพราะว่า คนมันเยอะจริงๆครับเนาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวจีนครับผม หลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวไทยไม่หยุดไม่หย่อน เดี๋ยวบ่อ้อมจะพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศเด้อครับพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ตอนนี้คือท่าเรือท่าช้างเนาะ โอ้โหบรรยากาศล่าสุดครับเมืองไทยโอ้โหสุดจริงๆครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอดอีหลีครับเบิ่งครับนักท่องเที่ยวเนาะ ฝั่งนู้นเต็มครับเนาะท่าเรือราชนีครับอันนี้ท่าเรือท่าช้างเนาะทรงบรรยากาศประมาณนี้ครับนักท่องเที่ยวเยอะเนาะ วันนี้ก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะครับ ออมผ้าเบิ่งผ้าส้มบรรยากาศครับ นักท่องเที่ยวครับปะออมสภา ข้ามถนนไปดูฝั่งนู้นเนาะ นักท่องเที่ยวโอ้โหครับ นี่ก็คือบรรยากาศเนาะ ดูครับ โอ้โหครับ นักท่องเที่ยวครับ หลั่งไหลกันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับวันนี้ คึกคักจริงๆครับ เดินข้ามฝั่งโน้นก็คือไปอ่า ไอคอนสยามวัดอรุณเนาะ นู่นครับ ฝั่งโน้นครับปาดปะออนสภาพเบิ่งส้มบรรยากาศครับ เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได เมืองไทยครับ เฮ็ดได้จังไดครับ
มาดามบิคาพู
โอ้โหครับ ดูครับนักท่องเที่ยวเนาะ เดินเต็มฝั่งนู้นครับ นี่น่าจะเป็นประตูเข้าหรือเปล่าน่าจะนะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวมารวมกันฝั่งนี้เต็มครับ ต้องไหลมาไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ ดูทางเดินเท้าครับสะอาดสะอ้างเนาะ ครับ บรรยากาศ สุดยอดจริงๆครับเมืองไทย โอ้โหครับ <laughs> สองฝั่งทางเต็มครับผม น่ารักจริงๆครับดูธงสีส้มสีเหลืองครับอันนี้คือไกด์เนาะ รอรับนักท่องเที่ยวครับนี่ครับนี่คือน่าจะประตูทางออกครับผม ของวัดพระแก้วเนาะ ถ้าทางเข้าน่าจะข้างหน้าครับ โอ้ครับ เปิดหลังออกมาเรื่อยๆเลยครับผม โอ้ไม่หยุดไม่หย่อนครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ
สวัสดีครับ
ฝั่งนู้นก็รังมาฝั่งนี้ก็รังมาครับ เมืองไทยเนาะ เมืองแห่งรอยยิ้มครับเมืองแห่งการท่องเที่ยวเนาะ หรือว่าเมืองแห่งความสุขนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศครับหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วสุดยอดครับบ่บรรยายบ่ถือครับผม <laughs> แบบ อยากให้พี่น้องได้เห็นในภาพเลยเนาะ ว่าสิ ขนาดใดครับเบิ่งครับ นี่ก็จะมีชั้นใต้ดินเนาะ ลงไปนั่งพักก่อนครับ ดูครับ อะไรมาเต็มคาราเบลเลยครับผม อันนี้โอ้โหเมืองไทย มีแต่ว้าวกับว้าวครับ น่าจะหลั่งไหลกันไปเข้าทางนู้นเนาะออกทางนี้แหละครับ มอมว่าเด้อครับน้อง <laughs> เป็นภาพที่น่ารักมากนะ <laughs> นักท่องเที่ยวชาวจีนเนาะ อยากให้พี่ให้น้องได้แบบเห็นบรรยากาศสดๆนะครับเบิ่งครับ บรรยากาศครับ เฮ็ดจั่งใดครับถึงสิได้นักท่องเที่ยวแบบคือบ้านเพิ่นจั่งซี้เนาะ <laughs> หมอหอมบอกว่าประเทศไทยนี่เป็นอ่าเมืองแห่งมนต์ขลัง เมืองแห่งความรักเด้พี่น้องพี่น้องสังเกตบ่ครับเบิ่งเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกนี่เนาะ หลั่งไหลกันเข้ามาครับดูครับยอดพระราชวังหรือว่าวัดพระแก้วเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งหมออมจะ หมออมจะให้ดูวิวครับ เบิ่งนักท่องเที่ยวเพิ่นย่างมาครับป๊าดครับ สวยครับเป็นเทือน้ำมะพร้าวเนาะ อัปเดตล่าสุดนะครับนี่ ดูครับบรรยากาศมากับ ไอโบโซล่าเสียงแคนราวเนาะมากับบัตรสนครับ ป๊าดครับ กำแพงนี่คือกำแพงพระราชวังหรือกำแพงวัดพระแก้วเนาะ ถ้ามีโอกาสอ้อมก็อยากเข้าไปอยู่พี่น้องแต่ว่า <laughs> นั่นก็คือว่าแหละมันต้องใช้ทุนทรัพย์เนาะอ้อมก็ยังมีบ่หลายปานใดก็ ให้จะให้เบิ่งรอบนอกแล้วกันนะพี่น้องเนาะ ในใจอ้อมก็ อยากให้ทุกคน ได้เข้าไปเห็นข้างนอกคือ คือจังว่าซั่นอ๋ออยากให้เขาอยากให้เข้าไปเห็นข้างในเนาะ อ้อมก็อยากเข้าคือกัน <laughs> แต่ว่าก็รอโอกาสนู่นแหละครับเพิ่นเปิดให้เข้าแหละ อ้อมจะได้เข้าครับผม โอ้ยโอ้ครับ จักแล้ว โทรหาดู ซื้อน้ำมารถยังวันนี้บ่ให้ให้ถ่ายพูดบ่ได้ย่างมากับเจ้าบ่ แน่นอน เบิ่งครับ โอ้โหครับ นักท่องเที่ยวเนาะ น่ารักจริงๆครับดูครับ <laughs> เต็มที่เต็มที่เต็มคาราเบลเลยครับ ดูครับเดิน รังไรกันเข้ามาเนาะ โอ้โหครับภาพนี้ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโอ้ สุดยอดจริงๆครับ ดูครับ โอ้ครับ เพิ่นนับบัตรคิวครับพี่น้องจะได้เดินทางเข้าไปที่วัดพระแก้วเนาะ นี่น่าจะเป็นทางเข้านะ นี่น่าจะเป็นทางเข้าเลยครับ โอ้ครับ ไปผมจะพาเบิ่งรอบๆ นี่คือพระราชวังเนาะ วัดพระแก้วครับเห็นแต่ยอดครับ เอาภาพเบิ่งนักท่องเที่ยวครับพี่น้อง อ๋อ ดูครับ โอ้โหสนามหลวง สนามแห่งความสุขจริงๆครับ โอ้ภาพสวยงามมากครับดูครับ โอ้โหครับ นักท่องเที่ยวเนาะ ดูครับนู่นครับ เป็นแถวยาวๆครับนั่ง ไปกันเข้ามาเนาะ ครับพี่น้องฟังเลยเนาะปกติเพิ่นจะให้เข้าฝั่งนี้แต่ว่าเพิ่นน่าจะย้ายมาฝั่งนี้เด้อครับ แม่นอะไรครับพี่น้อง เอิ้งครับ บรรยากาศเด้อครับบาด สวยจริงๆเนาะ นี่คือเสาหลักเมืองเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ อ่าจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะป้าอ้อมพาเบิ่งบรรยากาศครับ สุดยอดครับบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศดีมากครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาที่เมืองไทยเนาะ กับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่อง YouTube บอมซิโน่เนาะอันที่สำคัญก็คือบอกกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศสิ่งสำคัญก็คือกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดี